สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้พบกับคุณครูนะคะในวิชาสุขศึกษานะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่3นะคะสำหรับในชั่วโมงนี้นะคะเราก็จะเรียนออนไลน์กันไปก่อนนะคะ สำหรับในชั่วโมงนี้นะคะนักเรียนเราจะเรียนเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตประจำวันนะคะซึ่งก็หมายถึง เราสามารถที่จะมีทักษะในการใช้ชีวิตนะคะได้ ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเป็นไงคะ มีความสุขแล้วก็ปลอดภัยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ปลอดภัยจากอุบัติเหตุต่างๆหรือปลอดภัยจากโรคต่างๆนะคะ สำหรับจุดประสงค์ของการเรียนรู้นะคะข้อที่1บอกอาการและวิธีการปฏิบัติตนเมื่อเป็นโรคติดต่อนะคะ ข้อที่2ป้องกันตนเองจากโรคติดต่อและปฏิบัติตนได้อย่างปลอดภัย ข้อที่3เห็นความสำคัญของการป้องกันตนเองจากโรคติดต่อรวมถึงอุบัติเหตุในชีวิตประจำวันนะคะ นักเรียนทราบไหมคะว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เราต้องดูแลตัวเองมากขึ้นในการใช้ชีวิตประจำวัน อะไรคะลูกที่เป็นสาเหตุ เพราะว่าสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรามันเปลี่ยนไปใช่ไหมคะ นะคะมลภาวะรอบๆตัวเรานะคะ มลภาวะหรือมลพิษมันอาจจะเพิ่มมากขึ้นนะคะเชื้อโรคก็จะมีมากขึ้นนะคะ ก็คือสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเราเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปนะคะทำให้เราต้องดูแลตัวเองมากขึ้นในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะชั่วโมงนี้นะคะเราจะมาดูเรื่องของโรคติดต่อนะคะ โรคติดต่อคืออะไรคะ คือโรคที่เกิดขึ้นกับคนหรือสัตว์แล้วสามารถติดต่อหรือแพร่กระจายนะคะ จากคนหรือสัตว์เนี่ยที่ป่วยเป็นโรคไปสู่คนหรือสัตว์อื่นได้นะคะ ก็คือการติดต่อจากคนหนึ่งไปยังอีกคนหนึ่งนะคะหรืออาจจะติดต่อจากสัตว์มาสู่คนนะคะ หรือจากสัตว์สู่สัตว์ก็ได้อันนี้เรียกว่าโรคติดต่อนะคะ ถ้าโรคไม่ติดต่อก็คือโรคที่ไม่สามารถที่จะแพร่กระจายไปยังคนอื่นได้ก็คือติดต่อคนอื่นไม่ได้เช่น คือติดต่อคนอื่นไม่ได้นะคะ นักเรียนลองยกตัวอย่างโรคติดต่อที่นักเรียนรู้จัก นึกออกไหมคะอะไรเอ่ย ไข้หวัดใช่ไหมคะ เมื่ออากาศเปลี่ยนแปลงเราก็จะเป็นกันบ่อยๆนะคะโรคไข้หวัดนะคะ โรคอะไรอีกคะ อีสุกอีใส ตาแดงนะคะ นี่นักเรียนลองหาดูสิคะว่าโรคไหนที่ติดต่อบ้างโรคไหนที่เป็นโรคที่ไม่ติดต่อบ้างนะคะ โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะคะซึ่งกำลังระบาดอยู่ในขณะนี้นะคะคือโรคติดต่อไหมลูก แน่นอนมันคือโรคติดต่อนะคะ เราก็เลยต้องทำไมคะช่วงนี้เราต้องสวมแมสนะคะล้างมือบ่อยๆนะคะ เราต้องปฏิบัติตามมาตรการของสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดนะคะ โรคไข้หวัดใหญ่ก็เป็นโรคติดต่อนะคะ โรคหัวใจใช่ไหมคะลูก โรคหัวใจไม่ใช่นะคะ โรคมะเร็งก็ไม่ใช่โรคติดต่อนะคะ โรคไข้เลือดออก เป็นโรคติดต่อนะคะ โรคตาแดงนะคะ ตาแดงก็ติดต่อนะโรคอ้วนโรคอ้วนเป็นโรคติดต่อไหมลูก โรคอ้วนไม่ใช่โรคติดต่อนะคะ โรคอีสุกอีใส ที่มีตุ่มขึ้น ตามตัวของเราเป็นโรคติดต่อนะคะเก่งมากนะคะ คราวนี้เรามาดูนะคะอาการของโรคนะคะ โรคแรกก็คือโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะคะอาการของมันก็คือจะมีไข้สูง จมูกไม่ได้กลิ่นแล้วก็ลิ้นไม่รู้รสนะคะ การปฏิบัติตนนะคะถ้าเราสังเกตอาการอยู่ในข่ายเมื่อกี้นี้นะคะให้นักเรียนไปพบแพทย์แล้วก็ไม่อยู่ร่วมกับผู้อื่นนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ต่อไปโรคที่2โรคไข้หวัดใหญ่นะคะ ไข้หวัดใหญ่ก็จะมีอาการมีไข้สูงปวดศีรษะรุนแรงแล้วก็มีอาการไอ นะคะ การปฏิบัติตนก็คือทานยาลดไข้เช็ดตัวนะคะ ทานอาหารที่มีประโยชน์พักผ่อนให้เพียงพอ ถ้าหากอาการยังไม่ดีขึ้นก็ให้ไปพบแพทย์นะลูกนะ ต่อไปโรคที่3โรคไข้เลือดออกเคยได้ยินไหมคะ เคยได้ยินนะคะจะมีอาการมีไข้สูงอย่างรวดเร็วคลื่นไส้อาเจียนถ่ายเป็นสีดำ มีจุดแดงขึ้นตามร่างกายของเรานะคะ โรคไข้เลือดออกนะลูกนะ ถ้าเราพบอาการเหล่านั้นนะคะหากมีไข้สูงควรรีบพบแพทย์นะคะ ปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ต่อไปโรคตาแดงนะคะ โรคตาแดงก็คือ จะมีลักษณะตาเป็นสีแดงนะคะ เหมือนตามรูปภาพอันนี้นะคะ อาการของโรคตาแดงจะมีการระคายเคืองตา ปวดแสบตา แล้วก็มีขี้ตามากนะคะ จะลืมตาไม่ขึ้นนะคะ การปฏิบัติตนนะคะ ควรจะไปพบแพทย์นะคะ ล้างมือให้สะอาดแล้วก็ไม่ขยี้ตานะคะ ไม่ใช้ของใช้ส่วนตัวร่วมกับผู้อื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก้วน้ำผ้าเช็ดหน้านะคะ ช้อน ทานข้าวนะคะ ไม่ใช้ร่วมกันนะคะ ต่อไปโรคอีสุกอีใส นะคะ โรคอีสุกอีใสก็จะมีตุ่มขึ้นตามตัวนะคะ อาการก็จะมีไข้ต่ำ เบื่ออาหารนะคะ มีผื่นแดงขึ้นตามลำตัว อ่อนเพลีย ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ การปฏิบัติตนก็คือพักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำมากๆนะคะ ดูแลรักษาผิวให้สะอาด ไม่ควรไปเกานะคะ ไม่ควรเกาหรือแกะนะลูกนะ คราวนี้นักเรียนจะมีวิธีป้องกันตนเองให้ปลอดภัยจากโรคติดต่อได้อย่างไร นะคะ นักเรียนจะป้องกันได้อย่างไรบ้างลูก เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อย่างแรกเลยก็คือเราต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ เพราะว่าจะทำให้เรามีภูมิต้านทานโรคนะคะ แล้วก็ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงนะคะ 2 พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ 3 ไม่ใช้ของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าแก้วน้ำแปรงสีฟัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งแมสนะคะ เราไม่ใช้ร่วมกัน ใช้เสร็จแล้วเราก็ถ้าแมสใช้เสร็จแล้วเราก็เป็นไงคะ ทิ้ง โดยการอาจจะใส่ถุงแยกไว้หรือใส่ขวดพลาสติกแล้วก็ปิดฝานะคะ เพื่อป้องกันเชื้อโรคนะคะ อาจจะแพร่กระจายนะคะ แล้วก็นำไปกำจัดให้ถูกวิธีนะลูกนะ ต่อไปออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ นะคะ หมั่นล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอนะคะ การล้างมือ7ขั้นตอนลืมหรือยังคะลูกเดี๋ยวมาทบทวนกันนะคะ การล้างมือ7ขั้นตอน ขั้นตอนที่1ก็คือ ฝ่ามือถูกับฝ่ามือนะคะ ขั้นตอนที่2ฝ่ามือถูหลังมือนะคะ ขั้นตอนที่3ถูซอกนิ้วมือ ขั้นตอนที่4หลังมือ ถูฝ่ามือนะคะ หลังนิ้วมือถูฝ่ามือนะคะ ขั้นตอนที่5ถูรอบนิ้วหัวแม่มือ ขั้นตอนที่ 6 ปลายนิ้วมือถูขวางฝ่ามือนะคะ ขั้นตอนที่ 7 ถูรอบๆข้อมือนะคะ คุณครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนปฏิบัติเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ คราวนี้เรามาดูกิจกรรมในวันนี้นะคะ การล้างมือปลอดโรคนะคะ ให้นักเรียนฝึกล้างมือ 7 ขั้นตอนอย่างถูกวิธีนะคะลูกนะ ซึ่งช่วงนี้นะคะโรคโควิด -19 กำลังระบาดอย่างมากนะคะ ก็ให้นักเรียนได้ฝึกล้างมือนะคะ ให้ครบตามขั้นตอน 7 ขั้นตอนนะคะ แล้วก็ใส่แมสนะคะ เวลาออกไปข้างนอกนะคะ เราก็ไม่ควรถอดแมสนะลูกนะ เวลาพูดคุยกับคนอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ จากโรคโควิด -19 แล้วก็โรคติดต่อต่างๆนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวคุณครูจะส่งใบงานให้นะคะ แล้วพบกันชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ